สวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับฟังรายการคุยกันประจำวันนะคะ วันนี้ตรงกับวันที่ 8 มีนาคมนะคะ พุทธศักราช 2567 นะคะ วันนี้นำสิ่งที่น่าสนใจมาฝากอีกเช่นเคย นะคะ จะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปฟังกัน นะคะ แล้ว เดี๋ยวช่วงที่สองเรามาคุยกันนะคะ
วันโชคดี ผมถือว่าเป็นเรื่องพิเศษมากที่เฟซบุ๊กล่มเมื่อคืน เป็นเหตุต้อนรับเข้าสู่ช่วงอายุใหม่ที่ชวนให้คิด อะไรที่แน่ใจว่ามีอยู่ แล้วอยู่ๆไม่มี หรืออะไรที่ไม่เคยมี แต่อยู่ดีอยู่ดีก็ดันโผล่มา ล้วนนำเรื่องเข้ามาในชีวิตทั้งนั้น เป็นเรื่องแล้วดี หรือไม่ดี ก็เป็นอีกเรื่อง เจอเน็ตล่มแล้ว คิดแบบสายมูผมเห็นว่านี่เป็นความตั้งใจของพลังบางอย่างที่จะให้ข้อคิดแก่ผม เตือนให้ผมรู้ว่าสิ่งที่ทำให้ชีวิตผมสุขสบายนั้น ได้มาจากการที่หลายคนเขาต้องอดตาหลับ ขับตาอน เพื่อให้ผมได้ใช้ในทุกนาทีที่ต้องการ และเมื่อผมไม่ใช้บริการแล้ว เขาก็ยังต้องอดทนทำต่อไป เพราะมีคนอื่นใช้ตลอดเวลา ก่อนหน้าที่เน็ตจะล่ม ตอนบ่ายแก่ผมเดินผ่านโรงเรียน มีเด็กหญิงอายุราว10 ขวบ เดินเร็วๆออกมาจากโรงเรียน พอมาถึงแม่ที่มารอรับ เธอเปิดกระเป๋านักเรียน หยิบกระดาษที่เธอวาดภาพไว้ ส่งให้แม่ดู ตาเธอมองตาแม่ เป็นประกาย แววตาเปี่ยมด้วยความคาดหวัง ว่าจะได้รับคำชั่วโมง ว่าแม่จะปลื้มใจ การที่เธอมีใครสักคนที่นำความสำเร็จไปอวด แล้วมั่นใจได้ว่าเขาจะดีใจกับเธอด้วย ผมถือว่าเธอโชคดีที่สุด ความรู้สึกมั่นใจในความรักไม่ได้เกิดขึ้นได้ง่ายๆ และไม่ได้เกิดขึ้นได้ในเวลาสั้น ต้องสร้างสมหลายปี เด็กหญิงคนนี้ใช้เวลาทั้งชีวิต สร้างสมมาตั้งแต่เกิด มั่นใจว่าแม่รักแน่ๆ แม่ให้ความรัก ลูกก็ได้ความมั่นใจตามมา รักไม่ใช่สิ่งที่ต้องแจกจ่ายตลอดเวลา แต่เป็นสิ่งที่ต้องพร้อมให้ได้ทุกเมื่อ โดยเฉพาะในเวลาที่ผู้รับจำเป็นต้องต่อชีวิตให้มีความหมาย เหมือนเฟซ ไม่มีใครเล่นเฟซบุ๊กตลอดเวลา คนทำเฟซไม่รู้หรอกว่าใครจะมาเปิดเฟซบุ๊กตอนไหน แต่เปิดแล้วไม่มีเฟซก็เป็นเรื่อง ชีวิตคน เราไม่รู้หรอกว่าเรื่องดี เรื่องร้าย มันจะเกิดเมื่อไหร่ รู้แต่ว่าในยามที่มันเกิด คนที่ประสบชะตากรรมก็ต้องการความรัก ความเข้าใจ เห็นใจ คนที่ดีใจแล้วมีคนดีใจด้วย ร้องไห้แล้วมีคนเห็นใจ คว้าความฝันมาได้แล้วมีคนปลื้มใจด้วยอย่างจริงใจ คือคนที่โชคดีที่สุด อย่าคิดว่าความโชคดีนี้เป็นของตายที่มีมาเอง และจะอยู่ไปตลอด มันจะอยู่กับคุณไปตลอด หรือไม่ อยู่ที่ตัวผู้รับ ถ้าเข้าใจว่านี่คือความพิเศษ ตระหนักว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆรู้ว่าคนที่รักคุณเขาต้องทุ่มเท ความโชคดีนี้ก็จะนิรันดร์ ขอให้ผู้อ่านทุกท่านเป็นผู้โชคดีตลอดไป ตุ้ม ตับเป็ด ผัดเห็ดสด มีนาคม 2567
ค่ะกลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองของรายการ นะคะ เรื่องสำหรับเรื่องที่จะคุยนั้นนะคะขอบอกโอกาสเลยนะคะ ว่าไม่ได้เอ่ยชื่อใคร นะคะ ไม่ได้เข้าข้างใครแต่พูดด้วยความเป็นกลางค่ะ นะคะ คุณผู้ฟังนะคะ อาจจะเคยได้ยินคำกลอนเกี่ยวกับ เรื่องของการนินทานะคะที่ว่า อันนินทากาเลเหนือเทน้ำ ไม่ชอกช้ำเหมือนไอมีดในกลีบหิน ได้หรือเปล่าคะ ถ้าคุณผู้ฟังเคยได้ยิน นะคะ วันนี้ก็จะมาพูดถึง เรื่องการนินทาลับหลังให้ฟัง นะคะ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะคะอย่างที่เคยบอกเอาไว้ ข้างต้นว่า ไม่ได้เอ่ยชื่อใครไม่ได้เข้าข้างใครแต่พูดด้วยความเป็นกลางค่ะ แล้ว หลายคนนะคะ อาจจะเคย ได้ยินแบบนี้ นะคะหลายๆคนอาจจะ เคยโดนกับตัวเองนะ ก็มี รุ่นพี่กากาคนหนึ่งไม่ใช่รุ่นพี่กากาสิให้เรียกว่า รุ่นพี่ นะผู้อาวุโส กลุ่มหนึ่งที่เรารู้จักนะคะ รู้จักแล้วก็นับถือมานานมากมาก นะคะ คือ นับถือนานๆแล้วก็จนเลิกนับถือแล้วล่ะค่ะ นะคะเพราะว่า คำพูดคำจา แต่แรกๆอะ แนะนำสิ่งดีๆเวลาแนะนำสิ่งดีๆโอเคแนะนำดีหมด แต่มา ดิฉันเพิ่งจะทราบข่าวคือ ไม่ใช่ทราบข่าวหรอกแต่ ดิฉันเพิ่งจะรู้นะคะรู้ว่ากำลังถูกนำทาลับหลัง คือ ทุกอย่างที่เขาแนะนำมาดีหมด แต่มาพูดลับหลัง ดิฉัน ลับหลังดิฉันน่ะ เขาไปพูดกันเองนะ แล้ว เอาวันแรกก่อนนะคะก็คือ เรื่องของการเล่นของคนเรานะ บางที ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้ค่ะ แต่บางครั้งบางทีน่ะ เวลาสมมติเราร้องเพลงอะไรลงไป แล้วเราอยากให้ช่วย เขาเรียกอะไร คืออยากให้ช่วยคอมเมนต์ นะ แต่ทีนี้ มันไม่ได้จริงจังเลยค่ะ ไม่ใช่ดิฉันร้องไม่จริงจังนะ คนที่เราอยากให้คอมเมนต์คือ ไม่จริงจังไม่พอนะ ยังเล่นอะไรยังพูดจา เล่นแบบนี้อีกนะคะ ก็เป็นผู้อาวุโสกลุ่มหนึ่งก็แล้วกันนะคะไม่เอ่ยชื่อ นะคะ อะไรอะไรก็ดีหมดค่ะ ทั้งการแนะนำทั้งการอะไรเอ่ย ทั้ง หลายอย่างที่เขาแนะนำมาดีหมด แต่พอลับหลัง นะ เขาก็เอาไปพูดไปนินทากันลับหลังนะ เนี่ยเป็นอย่างนี้นะคะ เชื่อไหม คือ มัน เริ่มคือดิฉันน่ะ ปล่อยผ่านมาเป็นปีๆแล้วนะคะ เกือบหลายปีถึงจะได้มั้ง ดิฉันปล่อยผ่านมาเป็นปีๆแล้วนะคะ พยายามหลับหูหลับตาเพราะคิดว่า ไม่มีอะไร นะคะ พยายาม หลับหูหลับตา บอกตัวเองมาตลอดว่าไม่มีอะไร แต่เชื่อไหมคะ หนักข้อไปกว่านั้นอีก แล้วมีอะไรก็ไม่พูดต่อหน้านะพูดลับหลัง ดีเหมือนกันค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณพวกพี่ๆเขา นะที่เป็นแบบนี้ จะได้ ตีตัวออกห่างได้เร็วขึ้น นะคะ พี่ๆกลุ่มเนี้ย ก็ คนในกลุ่มเขาก็รู้จักกันดีนะ ก็ถืออโหสิกรรมแล้วกันนะคะแต่ว่า คือ ยิ่งได้ยินเรื่องแบบนี้ จากคน ที่นำมาบอกอะ ยิ่งตั้งตีตัวออกห่างได้ไวขึ้น นะคะ สมมติเราไปร้องเพลงในแอปหนึ่งนะคะ ขอไม่เอ่ยชื่อแอปนะ ในแอปหนึ่งห้องไหนสักห้องหนึ่ง นะคะ ตอนที่คุยกับดิฉันก็คุยตามปกติ นะคะ ตามที่แนะนำอะไรดิฉันก็แนะนำตามปกติ แต่พอดิฉันไม่ไปปุ๊บ มีเรื่องเลย เอาเรื่องเราไปนินทาลับหลังบ้างแหละนะ ซึ่งดิฉันก็พยายามหลับหูหลับตามาตลอด หลับหูหลับตาแล้วคิดว่าไม่มีอะไรนะคะ หลับหูหลับตาแล้วไม่มีอะไรนะ อันนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าจบละ ก็ขอขอบคุณค่ะเพราะว่า ยังไงจริงๆนะคะพี่ๆกลุ่มนั้นที่ดิฉันนับถือนะเขาก็มีบุญคุณกับเราเขาก็อยากที่จะแนะนำแต่สิ่งดีๆเราแต่ทีนี้พอ มาเจอเรื่องแบบนี้ดิฉันเริ่มห่างแล้วค่ะ นี่คือสัญญาณของการออกห่างที่ดีที่สุด นะคะ ใครไม่ไปเจอกับดิฉันคงไม่รู้หรอก แล้วหลายปีที่ผ่านมานะคะตั้งแต่ เล่นโซเชียลเล่นไลน์เล่นเฟซ นะคะ เอาไลน์ก่อนดีกว่า เล่นไลน์นะคะเฟซนะไม่เท่าไหร่ นะ เล่นไลน์กันมาเป็นปีๆแล้วทีนี้ บางอย่างน่ะ นะคะ บอกดีเหลือเกินแนะนำดีเหลือเกินนะคะแต่ลับหลังเอาไปพูดอะไรก็ไม่รู้ นะ ถึงไม่มีใครบอกก็รู้ค่ะ นะคะถึงไม่มีใครบอกก็รู้ แล้วก็ดิฉันก็พยายามหลับหูหลับตามาตลอด หลายปีที่เล่นโซเชียลมาเนี่ย เล่นไลน์เนี่ย พยายามหลับหูหลับตามาตลอดนะคะ แล้วก็พยายามอยู่นิ่งๆนะ คนที่อยู่นิ่งๆใช่ว่าจะไม่มี ปฏิกิริยาตอบโต้ นะคะ คนที่อยู่นิ่งๆใช่ว่าจะไม่มีปฏิกิริยาตอบโต้แต่ที่นิ่งเงียบเพราะอยากจะรู้ว่าพวกคุณ ทำอะไร นะ อยากจะรู้ว่าพวกคุณทำอะไรเท่านั้นเอง นะคะ ถึงได้นิ่งเงียบจนถึงป่านนี้ นะคะ มันอะไรนักหนา พูดแต่หน้าไม่เป็นไง คือตอนเนี้ย เมื่อจะสังคมไหนก็แล้วแต่สังคมตาดีสังคมคนพิการตาบองตาบอดที่ไหนก็แล้วแต่นะคะเป็นอย่างนี้ก็หมดแล้ว นะคะ ไม่เว้นแม้กระทั่งผู้อาวุโส พี่ๆที่เคยนับถือกันมานะเป็นอย่างนี้ก็หมดแล้วค่ะ บอกตรงๆค่ะถามว่าเสียใจไหม เสียใจก็พูดไม่ได้ แล้วดิฉันนิ่งเงียบนี่ไม่ใช่ว่า จะไม่มีปฏิกิริยาไม่มีพิษสงอะไรนะแต่ว่าพยายามนิ่งเงียบและพยายามที่จะหลับหูหลับตามาตลอด หลายปีที่เล่นไลน์มาเนี่ย นะคะ เสียดายคือเอาจริงๆนะเสียดายความรู้สึกดีๆมากกว่า นะคะ เสียดายความรู้สึกดีๆที่มีให้กันแล้วดิฉันก็พยายามใช้เหตุผลมาตลอด เมื่อก่อนนี้ดิฉันร้อนกว่าเยอะ แต่ทีนี้ เริ่มคิดละ คือมันเป็นอะไรนักหนานะ โอ้โห พูดต่อหน้าก็ไม่ได้ เราเอาจริงๆนะคือเราไปเคยไปร้องเพลงที่ อัพหนึ่งห้องหนึ่งขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อแล้วกัน ห้องใดห้องหนึ่งอ่ะ แล้วเราพยายามพูดคุยกับปกติแต่ว่า คือพูดคุยปกติ แต่ คุยแบบตีตัวออกห่างเพราะเริ่มที่จะตีตัวออกห่างพวกพี่ๆกลุ่มนี้มากขึ้น นะคะ ไม่มีใครทำแบบนี้หรอกนะคะจะบอกให้ แล้วเชื่อไหมคะ ดิฉันไม่เคยไปร้องเพลงที่อัพนั้นเลย เมื่อไปโพสต์หน้าหลักก็ไม่เคยร้องละ เพราะว่ามีอัพที่ดีกว่าอันนี้ไม่ได้อวดนะ มีอัพที่มีกว่าดีกว่าแล้วก็โอเคกว่าด้วย นะคะ มันเกิดมาเป็นปีๆแล้วค่ะเกิดมาเป็นปีๆแล้ว และคิดว่า เราพยายามหลับหูหลับตามาตลอด ตั้งแต่เล่นไลน์นะคะ เราพยายามหลับหูหลับตามาตลอด แล้วเป็นไง พอหลับหูหลับตาพอหลับหูหลับตา นิ่งเงียบเข้า ยิ่งนานวันเข้ายิ่งเหินเกริม นะ ยิ่งจะเริ่มนินทาเราลับหลังเข้าไปทุกทีทุกที นะคะ ก็เอาเป็นว่าขอบคุณค่ะ เพราะถือว่าทุกคนมีบุญคุณกับดิฉันนะเพื่อนพี่กลุ่มนั้นอ่ะเขาก็มีบุญคุณกับดิฉันแนะนำอะไรดีๆเยอะแยะมากมาย แต่ พอมาเป็นแบบนี้หมดศรัทธาแล้วก็ เริ่มที่จะตีตัวออกห่างมากขึ้นละ และแอปนั้นน่ะที่ดิฉันไม่เอ่ยชื่อ จะไม่เข้าไปเล่นแล้วนะคะ เข้าไปเล่นในช่วงนานๆปีนานทีปีหนที่จะเข้าไปเล่นทีหนึ่งดีกว่า นะ หรืออาจจะไม่เข้าไปเล่นเลยก็ได้ นะ ดีเหมือนกันค่ะดีเหมือนกัน นะคะ จะได้เห็นธาตุแท้ของ รุ่นพี่ผู้อาวุโสกลุ่มนี้ได้เร็วขึ้นแล้วยิ่งเรารู้ด้วยตัวเองแล้วยิ่งต้องออกห่าง ตีตัวออกห่างให้เร็วที่สุดด้วย นะคะ มันไม่ใช่เร็วที่สุดหรอกแต่ว่ามันเริ่มตีตัวออกห่างตั้งแต่นานแล้ว นะคะ ความเสียใจน่ะ มันไม่มีละสำหรับคนกลุ่มนี้ ความเชื่อใจไม่มีละ นะ ความเชื่อใจไม่มีละสำหรับคนกลุ่มนี้ แต่ไปอ่ะพวกเขา จะไม่ใช่รุ่นพี่ พวกเขาเหล่านี้จะไม่ใช่รุ่นพี่ที่ดิฉันเคยรู้จักอีกต่อไป ดีค่ะดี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 มากๆเลย ต้องขอบคุณนะ สำหรับ หลายอย่างที่เคยร่วมกันมานะ ที่พื้นไม่ได้หลายเรื่องนะแต่ว่า ในเนี้ยเขาหักดิบ เอาไปพูดลับหลังอย่างนี้แล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องคุยกันอีกหมดประโยชน์ละ ไม่ใช่หมดประโยชน์สิหมดประโยชน์ที่จะคุยกันละ นะ ทุกคนมีบุญคุณกับเรานะคะไม่ว่าจะเป็น รุ่นน้องรุ่นพี่ที่ไหนก็แล้วแต่ แต่ไม่ว่า มันเป็นอย่างนี้ก็เอาเถอะค่ะเอาเถอะ นะ ถือซะว่า ไม่ได้อยู่ในกองนั้นก็แล้วกัน ขอใช้กองก็แล้วกันนะคะ ไม่ได้อยู่ในกลุ่มผู้อาวุโสเหล่านี้แล้วนะคะ จะถือซะว่า ความใกล้ชิดนั้นกลายเป็นความตีตัวออกห่างไปแล้วนะคะ นะคะ ก็ ใครที่ รู้ใครที่เจอ นะใครที่รู้ที่เจอก็ นั่นแหละค่ะ นะ คือ ใช่ว่าเราอยากจะหลับใช่ว่าเรา อยากจะไปอะไรนะแต่ว่า บางทีบางครั้งการหลับหูหลับตามาเป็นปีๆและบอกตัวเองว่าไม่มีอะไรมันจะทำลายตัวเราเอง นะคะ ก็ถือว่าจบแล้วกันค่ะยิ่งรู้อะไรเยอะๆยิ่งต้องออกห่าง นะ สังคมตาบอดสมัยนี้ นะ รุ่นพี่ผู้อาวุโสขนาดสมัยนี้ นะ ก็ ดีค่ะดี ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณจริงๆนะคะขอบคุณมากๆต่อไปแล้วคือเราก็ควรจะ ทำแต่งาน นะคะ จะเลือกอะไรดีอะ คงจะ หันมาทำงาน ถ้าหากว่า วันใดถ้า ได้งานก็คงจะทำแต่งาน ไม่สนใจใครแล้วค่ะ นะ แต่กับทุกคนแล้วก็คุยกันตามปกติเหมือนเดิมนะคะ โดยเฉพาะรุ่นพี่กลุ่มนี้ รุ่นพี่เหล่านี้นะคะก็เอาเป็นว่า ขอบคุณนะคะ สำหรับทุกอย่างที่ผ่านมา สำหรับสิ่งที่ เคย บอกเคยพูด เคยแนะนำ อะไรมาตั้งหลายอย่าง ขอบคุณจริง และต่อไป ก็ ไม่สนใจอะไรแล้วล่ะค่ะไม่สนใจละ นะคะ จะมุ่งหน้า ทำงานที่ตัวเองรักแล้วก็ ต่อไป จะไม่เห็นรุ่นจะไม่เห็น รุ่นพี่กลุ่มนั้น อยู่ในบัญชีอีกแล้ว เผื่อปิดค่ะ ปิดละ นะคะ ปิดแล้วจริงๆปิดบัญชีอย่างถาวรเลย ตอนนี้ปิดบัญชีอย่างถาวรแล้วก็ มองแต่สิ่งใหม่ๆเข้ามามอง <coughs> แต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต นะคะแล้วก็เริ่มปิดบัญชีละ โอเคก็ถือว่า ดีค่ะดีมากๆ อย่างน้อยยิ่งเรารู้เราก็จะยิ่งออกห่างมากขึ้น นะคะ ยิ่งเรารู้อะไรเป็นอะไรเราก็จะยิ่งออกห่างมากขึ้น ถึงเราจะโดนนินทาลับหลังนะคะ แต่ถ้าไม่มีใครบอกแล้วก็รู้ นะคะ ไม่ต้องให้ใครมา สอนหรอก นะคะเพราะว่าแต่ถ้าไม่มีใครบอกเนี่ย เราก็รู้ด้วยสัญชาตญาณของความเป็น เขาเรียกอะไรเดีย เราก็รู้ได้ด้วย สัญชาตญาณนะคะว่า ใครเป็นมายังไง รุ่นพี่คนไหนเป็นมายังไง ก็ดีค่ะดีมากๆยิ่งเรารู้เรายิ่งจะ เริ่มตีตัวออกห่างมากขึ้น ดีค่ะดีมากๆเลย ดีแต่ใจ ก็ต้องขอบคุณ นะคะสิ่งดีๆที่พวกเขาให้มา แต่ ลับหลังก็เอาไปพูดเอาไปนินทานะ ในโดยเฉพาะ ที่ห้อง หนึ่งแล้วก็อัพหนึ่งไม่เอ่ยชื่อ นะคะดีดีมากๆต่อไปถ้ายิ่งพวกคุณทำอีกอ่ะเราก็จะยิ่งออกห่างมากขึ้น นะคะ ออกห่างจากตรงนี้มากขึ้นแล้วก็ไม่สนใจใครเลยไม่เห็นหัวใครเลย อยากจะรู้เหมือนกัน นะคะ เราพยายามนิ่งเงียบแล้วก็ปิดหูปิดตาหลับหูหลับตา แล้วก็ พยายามที่จะ ไม่คิดอะไรนะคะ หลายปีละตั้งแต่เล่นไลน์มาน่ะ ไม่เคยมีพี่ๆกลุ่มไหนทำแบบนี้กับเราเลย ดีดีค่ะดีมากๆเลย ถือเป็นข่าวดีของเราแล้วกันนะคะ เราจะได้เริ่มตีตัวออกห่างมากขึ้น <sighs> ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเป็นอะไรกันหมดแล้วนะเป็นอะไรกันหมดแล้ว แต่ก็ดีค่ะถือว่าดี ดีไปขั้นหนึ่งเลย จะได้ไม่ต้องสนใจใคร อยากรู้เหมือนกันว่า ถ้าดิฉันไม่เข้าไปอัพนั้น ไม่เข้าไปร้องเพลงในห้องนั้น ห้องไหนก็แล้วแต่ในอัพนั้น ดูซิว่า จะยังอะไรอีกไหม แล้วกลุ่มไลน์กลุ่มนั้นนะก็มีเพื่อนพี่ๆกลุ่มนั้นอยู่ด้วย ดีเหมือนกันยิ่งนับวันยิ่งพูดลับหลังยิ่งเราตั้ง ตีตัวออกห่างมากขึ้นแล้วค่ะ คือถ้าครั้งแรกนะไม่เป็นไรนะ แต่มันหลายครั้งละ ปิดหูปิดตามาเป็นปีๆ บอกกับตัวเองมาตลอดว่าไม่มีอะไรค่ะ คิดอยู่ว่าไม่มีอะไรหรอก เขาอาจจะ อยากคุยกัน นะคะโดยเฉพาะกลุ่มไลน์กลุ่มนั้น ดีเหมือนกันแต่ไป อาจจะ ต้องพิจารณาแล้วก็ปิดบัญชีละ ไม่เรียกพิจารณาดีกว่าปิดบัญชีดีกว่านะคะ อย่างที่เคยเอ่ยที่อย่างที่เคยบอกไว้ทั้งต้นว่า เรื่องที่ดิฉันจะพูดน่ะ ดิฉันจะไม่เอ่ยชื่อใครไม่เข้าข้างใครแต่ดิฉันพูดเป็นกลาง นะคะ แล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการฟังด้วยนะคะ เอาละค่ะวันนี้หมดเวลาลงแล้ว นะคะ ก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยจงปกปักรักษาคุ้มครองคุณผู้ฟังทุกท่าน ให้อยู่ดีมีความสุขก็แล้วกันนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ